ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นุชจาก forty plus Channel นะคะ เป็น episode แรกเลยนะคะ episode นี้นุชจะมาพูดถึงรีวิวต่างหู Prada คู่นี้นะคะ รวมถึงจะบอกว่าคู่ไหนเป็นต่างหูจริงและคู่ไหนเป็นต่างหู Prada เกรด A ปลอมนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดตามชมคลิปนี้เลยค่ะ
Forty, forty, forty plus channel.
ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น episode แรกนะคะของนุชนะคะ ในการทำช่อง forty plus Channel นะคะ Channel ที่จะมาพูดถึงไลฟ์สไตล์แฟชั่น แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของสาวอายุ สี่สิบ up ในอเมริกา การทำงานของนุชวิถีชีวิต หรือว่าพาทัวร์บ้านต่างๆในอเมริกานะคะ ถ้าใครอยากรู้หรือว่ามีใครที่กำลังสนใจมาที่อเมริกา แล้วอยากจะรู้ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยที่นี่เป็นยังไงนะคะ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เขาด้วยนะคะ ให้กับนุชแล้วก็แชร์ให้กับคนที่สนใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ มันจะทำให้นุชมีกำลังใจในการทำ อี พี ต่อๆไปนะคะ เพราะอันนี้ก็เป็น Start อี พี แรกนะคะ การพูดหรือการตัดต่ออะไรอาจจะไม่ professional นะคะ ก็อย่างที่รู้กันนะคะ เราวัย Gen X นะคะ ก็เทคโนโลยีไม่ถึงกับขั้น Advanced เหมือน Gen Y Gen Z นะคะ อันนี้นะคะเรามาพูดถึงต่างหูกันดีกว่า ต่างหู Prada คู่นี้นะคะ ที่นุชได้มานี่นะคะ นุชซื้อมาจากเว็บ prada dot com ของที่นี่นะคะ ที่อเมริกา ซึ่งเว็บนี้นะคะ ถ้าเราสั่งออนไลน์ภายในประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ เราก็จะได้แล้ว แล้วแพ็กเกจแกะกล่องเป็นยังไง ถ้าใครสนใจนะคะ นุชทำคลิปต่างหากเอาไว้นะคะ ในการเปิดแกะกล่องต่างหู Prada เป็นครั้งแรกนะคะ ใครสนใจอยู่นุชจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แต่ว่าเนื่องด้วยอันเนี้ยมันเป็นคลิปแรกที่นุชลงใน YouTube เพราะฉะนั้นคลิปนั้นนะนุชถ่ายไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้เอามาลง เดี๋ยวจะเอามาลงให้ทีหลังนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะเรามารีวิวกันดีกว่าว่าต่างหูคู่นี้แบบน่ารักมากเลย คือนุชเห็นตอนแรกแล้วแบบว่ามันใช่เลยอ่ะ คือเราเห็นแต่โลโก้อย่างเงี้ยตามพวกกระเป๋า Prada ใช่ไหมคะ แล้วพอเขามาทำเป็นเล็กๆแบบเนี้ย แล้วมาเป็นต่างหูว่ามันเก๋มากเลยคือนุชเห็นครั้งแรกนุชก็คือปิ๊งเลยอะค่ะ เสร็จแล้วก็ลังเลอยู่เพราะว่านุชก็ไม่เคยเป็นมันนี่กับการซื้อของแบรนด์เนมแพงๆ โดยเฉพาะต่างหูแพงๆอะก็ยังไม่เคยซื้อเท่าไหร่นะคะ แต่อันเนี้ยจะบอกว่าเอาจริงๆเป็นต่างหูคู่แรกเลยซื้อคู่นี้ก่อนแล้วถึงจะซื้อต่างหู Chanel เดี๋ยวใครอยากรู้ว่านุชซื้อต่างหู Chanel คู่ไหนติดตามชมคลิปต่อๆไปนะคะ จะบอกว่าเป็นอะไรที่หายากมากเลย โทรไปหา เอส เอ แล้วก็โทร วัน เอทฮันเดรด ของ Chanel นะคะ ทั่วอเมริกาเลย เขาก็บอกว่าไม่มีในช็อป ใครอยากรู้ว่าเป็นคู่ไหนนะคะ เดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อๆไปนะคะ ซึ่งต่างหู Chanel อันนั้นน่ะจะบอกว่าในยังไม่เคยเห็นใครรีวิวเลยนะคะ ในเมืองไทยก็ยังไม่เคยเห็นตามช็อป ไอ จี ด้วย แล้วก็ที่นี่ที่อเมริกาเคยเห็นมีคนอินเดียคนนึงเขารีวิวนะคะ แล้วพอเห็นไซส์เห็นอะไรแล้วแบบยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลย ก็เลยคิดว่าอย่ามาทำรีวิวมั่งดีกว่า แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาคู่นี้กันก่อนเลยดีกว่า ต่างหูคู่นี้ถ้าใครอยากรู้ว่าไซส์ประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู น่ารักมาก แล้วก็คือจริงๆแล้วว่าเดี๋ยวจะทำคลิปต่อๆไปด้วยก็คือต่างหูคู่นี้นะคะ กับเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงเป็นความลับดีกว่าไว้รอดูตอนหน้าคือมันเก๋มาก
Okay.
คือแทนที่เราจะใส่แบบแบบนี้อย่างเดียว เป็นแค่อันเดียวๆเดียวๆอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถ adapt ใส่เป็นอย่างอื่นได้มากมาย โดยที่เราก็ใช้ต่างหู Prada แท้อันนี้แหละ แต่เราจะเพิ่มความกิ๊บเก๋ยังไงนะคะ แล้วของที่ใช้ในการ adapt ตรงนั้นน่ะทำยังไง เดี๋ยวคลิปหน้านุชจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งทำแยกไปเพราะว่าไม่อยากให้คลิปนี้มันยาวเกินไป อยากให้มันเป็นสัดส่วนสำหรับคลิปที่ทำรีวิวดู Prada ต่างหู Prada ของจริงกับของปลอมนะคะ กับคลิปที่ adapt ทำใส่ต่างหู Prada แบบต่างๆอีกทีหนึ่งเห็นไหมคะ เนี่ยน่ารักอะไซส์กำลังดีเลย เห็นไหมคะ น่ารักดี แล้วก็แบบเก๋ๆใส่กับชุดทุกชุดได้ง่ายเลยนึกว่าคือตอนแรกก็ลังเลกับราคา แล้วก็ยังไม่ค่อยแบบจะกล้าซื้อเท่าไหร่ แล้วก็ลังเลจะกดซื้อจะกดซื้อหลายครั้งละ แล้วก็วินาทีที่ทำให้นุชตัดสินใจกดซื้อเพราะอะไรหรือเปล่า เพราะว่าไปเห็นคุณแอนทองประสมค่ะ ใส่คู่นี้พอดีเลยลง ไอ จี นุชบอกว่าโอ๊ยต้องจัดแล้วล่ะ เพราะว่าคุณแอนก็เป็นดาราในดวงใจด้วย แล้วก็เห็นคุณเต้ยจรินทร์
Okay.
เต้ย จรินทร์
นะคะก็ใส่อีกรุ่นหนึ่งที่ว่าเป็นแฮงข้างเดียว อันนั้นเห็นคนใส่กันเยอะอยู่ เพราะว่านึกว่าคนที่จะใส่สไตล์นั้นได้จะต้องเป็นสาวมั่นนิดนึง แล้วก็แต่งตัวจัดๆเก๋ๆเป็นอีกแนวหนึ่งนะคะ ส่วนนุชเป็นวัย สี่สิบ อัพ เป็นวัย ทำงานแล้ว แต่ก็ยังอยากจะ keep look ที่แบบเก๋ๆเท่ๆ แต่ก็ไม่ถึงขนาดใจกล้าใส่แบบข้างเดียว แล้วก็หนีบตรงนี้ใหญ่ๆอีกทีนึงอะไรเงี้ย มันดูไม่ค่อยเข้ากับบุคลิกของเรานะคะ นุชก็เลยแอบซื้อคู่นี้มาดีกว่าแล้ว แต่คู่นี้ใส่แบบเดียวๆแบบนี้ก็อาจจะเบื่อได้นะคะ นุชก็เลยมีวิธีว่าทำยังไงนะคะ จะใส่ให้มันเก๋ขึ้นแล้วก็มีอะไรมากขึ้น ถ้าใครสนใจนะคะ Subscribe ให้ด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้นุชไปทำคลิปต่อไป รับรองไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะ มันจะเป็นไอเดียที่บรรเจิดมาก สามารถใช้ได้ในแต่ละสถานการณ์ ใส่ไปงานใส่อะไรคือมันจะมันจะดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้กด Subscribe ให้ทีนะคะ กดไลค์ให้ด้วยถ้าใครมีคำถามอยากจะฝากคำถามอะไรยังไง หรือว่าอยากจะทราบวิถีชีวิตของผู้หญิงวัย สี่สิบ อัพอย่างเราในอเมริกาอะไรยังไง ให้นุชเป็นแนวทางในการทำวิดีโอที่เป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะ เรามาดูดีกว่าว่าอันเนี้ยซื้อมามันเป็นแบบเนี้ยใส่ไซส์ประมาณอย่างเงี้ย แต่เวลาเราดูของจริงกับของปลอมเนี่ยดูยังไง เดี๋ยวนุชเอาออกมาให้ดูนะคะ
A few moments later.
ตอนที่นุชซื้อมาเนี่ยแกะกล่องออกมานะคะ เขาก็จะมีอย่างนี้นะคะ เป็นกล่อง Prada แบบ Quality ดีเลยแบบเนี้ยเห็นไหมคะ Quality อย่างดีเลย แล้วพอเปิดออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นถุง Prada นี้อย่างดีเลยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นถุง Prada แล้วก็ตรงซิปเนี่ยก็จะเขียนว่า Prada Made in Italy นะคะ มองไม่ค่อยเห็นแล้วสายตาคนอายุ สี่สิบ กว่าก็ต้องแบบยื่นไกลๆนิดนึงเข้าใจละ คนรุ่นพ่อรุ่นแม่สมัยเด็กๆที่เขาจะต้องอ่านหนังสืออ่านอะไรแล้วก็ต้องไกลนิดนึง ตอนนี้เราเข้าใจความรู้สึกเลยค่ะว่า เป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นถุงคุณภาพดีมากเลย เป็นผ้าแบบซาตินเขาจะมาแบบนี้นะคะ ถ้าใครซื้อแบบจาก ไอ จี แล้วอยากจะรู้ว่าเขาให้อะไรมามั่ง เหมือนกับที่ซื้อจากช็อปที่นุชได้หรือเปล่า และนี้ก็จะเป็นใบพวก Certificate แบบนี้แล้วเขาก็จะมีนี่นะคะ จะมีพวก คิว อาร์ code ว่าเราซื้อเมื่อไหร่อะไรยังไง แล้วก็จะมีพวกแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นพวก Insurance Book Care อะไรแบบนี้ ในกล่องที่นุชแกะมานะคะ เขาก็จะให้เป็นกระดาษแบบนี้เลย เป็นกระดาษบางๆแบบนั้น จะมีเป็น card แบบนี้มาให้ด้วยในกล่อง แล้วในนี้ก็จะมี receipt นะคะ ว่าซื้อมา อ๋อ return policy อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มี receipt แล้วก็จะมีนี่นะคะ เขาแบบ detail มากเลยอะขนาดเขาแพ็คใส่กล่องมานะเขายังแบบให้โบผูกเป็นโบ Prada น่ารักเหมือนเราไปซื้อที่ช็อปจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญน่ะเซอร์ไพรส์มากว่าเขาให้ถุง Prada มาด้วยทุกคน ซึ่งนุกก็เพิ่งเคยเห็นถุง คือไม่เคยเข้าช็อป Prada แล้วก็ซื้อของเลย อันเนี้ยเป็นถุงอันแรกที่เห็นแล้วแบบคุณภาพดีเนาะ แล้วเขาก็ปั๊มเนี่ยนะคะ ปั๊มนูนๆขึ้นมาตรงเนี้ยเป็นแบบ Prada นุไม่รู้เหมือนกันที่เมืองไทยเหมือนกันหรือเปล่านะ แต่ว่าเนี้ยคือเห็นแล้วก็แบบโอ้เขาอุตส่าห์ให้ถุงเรามาด้วยทั้งๆที่มันก็ไม่จำเป็น เพราะว่าเขาก็บล็อกใส่กล่องมา มีแค่กล่องมีแค่โบแค่นี้ก็โอเคแล้ว เขายังอุตส่าห์ให้ถุงมาด้วยอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าต่างหูด้านหลังเป็นยังไงนะคะ ให้ดูอันนี้คือด้านหน้านะคะ แคป ดูดีๆนะคะว่าของจริงมันจะ detail แบบนี้เลย ดูตัวอักษรฟอนต์ดูอะไรนะคะว่ามันเป็นประมาณนี้ ส่วนด้านหลังนะคะ คือจุดไคลแม็กซ์เลยค่ะ ที่นุชเห็นของปลอมกับของจริงนะก็เพราะว่าสแตมป์ด้านหลังเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าของปลอมเกรด A มากๆเลยนะคะ มีสแตมป์ด้านหลังเหมือนกัน แต่สแตมป์ของเขาอ่ะจะไม่เป็นแบบนี้ อย่าให้ดู สแตมป์อันเนี้ยมันจะ detail มากเล็กมากเลยเนี่ยตายละอย่าอย่ามองเล็บนะคะ เพราะว่านุชไม่ค่อยชอบทาเล็บ เห็นไหมคะว่า detail เขาจะเป็นอย่างเงี้ย ดูจากในกล้องแล้วกันน่าจะดีกว่า แล้วก็ของปลอมนะคะ เป็นยังไง เดี๋ยวนุชจะขึ้นตรงนี้นะคะ ว่าของปลอมเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่านุชไม่มีเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าของปลอมไปเจอใน ไอ จี นะคะ ของที่ไหนไม่แน่ใจอะค่ะ แต่ว่าเจอแล้วก็เลยแคปมา เพราะว่าโอ้โห เดี๋ยวนี้เขาทำกันขนาดนี้เลยอะค่ะ ของปลอมมีสแตมป์ด้านหลังซึ่งคล้ายมาก แต่ว่าของเขาอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ มันจะเป็นอันที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ฟอนต์เฟิร์นมันจะใหญ่ มันจะไม่ detail เล็กเหมือนกับของจริงนะคะ ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะคะ อันนี้เป็นจุดที่สังเกตง่ายสุดเลยว่าอันไหนของจริงหรืออันไหนของปลอมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจ่ายเงินในราคาของจริง เราต้อง make sure นะคะว่าเราได้ของจริง เพราะว่าของปลอมมันเหมือนมากๆ ซึ่งของปลอมเนี่ยราคาจะต่างจากของจริงพอสมควรอย่างอันนี้ที่นุชซื้อมานะคะ คู่หนึ่งน่าจะ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เหรียญบวก tax ก็ ห้าร้อย กว่าเหรียญนะคะ แต่ของปลอมเท่าที่แคปชั่นเห็นตอนนั้นนะคะ น่าจะอยู่ที่ แปดสิบ กว่าเหรียญ เก้าสิบ กว่าเหรียญเอง ซึ่งต่างกันพอสมควรเลย แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าการที่เราใส่ของจริงมันก็จะมั่นใจนิดนึง ยิ่งในยุคนี้นะคะ เป็นยุคโซเชียลนะคะ การที่เราจะใส่ออกสื่ออะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีคนที่เขาตาไวเขาเห็นหรือว่าเขาจะมาคอมเมนต์เราหรือเปล่าว่านี่ของจริงหรือของปลอมคะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ นุชแนะนำว่าใส่ของจริงไปถ้าเรามีกำลังนะคะ เราต้องไม่เดือดร้อนนะคะ หมายถึงเราต้องทำงานหาเงินมาได้ แล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่นแล้ว เก็บให้กับลูกแล้วแบ่งให้แม่แล้ว แล้วอันนี้ถือว่าเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเราเองนะคะ จริงๆแล้วมันก็จะเป็นประโยชน์เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เป็นประโยชน์ เพราะว่าการที่ซื้อของแบรนด์เนมอะอย่างแรกเลยเป็นประโยชน์ก็คือเราขายต่อได้อย่างมั่นใจว่าเราไม่ได้ซื้อต่อใครมาแล้วของจริงหรือเปล่าเราไม่ชัวร์อะไรอย่างเงี้ย การที่เราซื้อมามือหนึ่งด้วยแล้วก็ของจริงแล้วเรารู้ว่าอ่ะแบบนี้เป็นของจริงอย่างที่นุชบอกเนี้ยค่ะการดูข้างหลังการอะไรเงี้ยเรามั่นใจว่าเนี้ยมันเป็นของจริงแล้วก็ไปขายต่อได้ อย่างที่สองก็คือเสริมสร้างความมั่นใจมายังไงก็ไม่รู้มันเหมือนเรายืดได้นิดนึงว่าใส่ของจริงไม่ไม่รู้หรอกว่าเขาจะมองหรือเขาจะสนใจหรือเปล่าหรือเขาจะรู้จักแบรนด์ที่เราใส่หรือเปล่าด้วยซ้ำแต่มันสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ เวลาเราจะคุยงานหรือว่าเราจะเสยผมเราจะเปิดหูอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นนะคะ มันอาจจะไม่เหมือนกันทุกคนนะคะ แล้วแต่คนแล้วแต่จริตของคนสำหรับการทำงานของนุชบางทีนุชก็ต้องทำคลิปอะไรที่มันเป็นประโยชน์คือนุชไม่ได้มี
Okay.
channel อันนี้อันเดียวแต่ว่ามี channel อื่นที่เกี่ยวกับเรื่องงานด้วยนะคะ เป็นเก็บสาระความรู้เกี่ยวกับคนไทยในอเมริการ้านอาหารไทยในอเมริกา ถ้าใครสนใจนะคะฝากติดตามด้วยนะคะนุชดีไฟ Channel นะคะ เดี๋ยวจะลงลิงก์ให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ฝากติดตามชม episode หน้าที่จะทำนี่นะคะ ต่างหูคู่นี้ทำยังไงให้ใส่ได้หลาย ๆ แบบ จะใส่ได้แบบไหนในโอกาสไหนยังไงบ้าง หรือว่าเอาไว้เดี๋ยวจะมาทำแล้วก็ใส่แบบ outfit การแต่งตัวแบบไหนจะเข้าจะไม่เข้าอะไรยังไง ถ้ายังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ แม่กดให้ด้วยนะ <laughs> น้องๆ พี่ๆ ทุกคนด้วยกดให้เป็นกำลังใจให้ด้วยมันจะได้ทำคลิปต่อๆไปเผื่อที่จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
Follow me, follow me, follow my lifestyle at forty, forty, forty plus channel.